สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายบัวลอย Family นะคะ วันนี้นะคะ คุณยายบัวลอยก็มาไลฟ์สดกับช่องพังปุ๊กกี้พี่แม่สร้อยนะคะ วันนี้คุณยายบัวลอยก็อยู่กับพี่แม่สร้อยนะคะ คุณยายไม่เหงาแล้วนะคะ ได้มาหาเพื่อนแล้วค่ะ โอ้ยใครตด <laughs> ใครตด
คุณยายบัวลอย
คุณยายบัวลอยตดนะคะ <laughs> อันนี้พี่สร้อยทองนะคะ พี่แม่สร้อยนะคะ โอ้ยตัวใหญ่มากเลย <laughs> ยืนอยู่กับคุณยายบัวลอยนะคะ คุยกันก่อน คุณยายกับพี่แม่สร้อยนะคะ
น้องปุ๊กกี้อยู่นู่น
ค่ะ ยืนคุยกันตามภาษาวัยรุ่นนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาน้องปุ๊กกี้กันนะคะ
จ้าสวย จ้าสวยมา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  มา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 จ้าสวยมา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 
นี่น้องปุ๊กกี้นะคะ
มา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 สวัสดีค่ะมามามา
ยืนอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ
โอเค
วันนี้คุณยายบัวลอยมาหาด้วยนะคะ
มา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  มามามา
น้องปุ๊กกี
มามา
้
สวัสดีค่ะมามา มา
น้องปุ๊กกี้นะคะ เพื่อนๆคุณยายบัวลอยค่ะหลานๆ
คุณยายบัวลอย
เพื่อนสนิทคุณยายบัวลอยมีใครบ้างคะคุณพ่อ
แม่สร้อย
แม่สร้อย
กับปุกกี้
อ๋อ ปุ๊กกี้ค่ะ
และวิสา
วิสาวันวิสาใช่ไหมคะ
วันวิสา
ค่ะ เพื่อนสนิท สีสาวดำเนินใช่ไหมคะ
จ้าสีสาวดำเนิน
<laughs>
วิสาเขาจะไปโน่นวังทะลุ บ้านอยู่ไกล ฝั่งสตึก
ค่ะ วันวิสาใช่ไหมคะ
ฝั่งสตึกฝั่งสตึก
ตรงนั้นก็จะเป็น คุณยายบัวลอยกับพี่แม่สร้อยนะคะ ไม่ได้เจอกันตั้ง2 วัน คุยกัน ยาวเลย <laughs>